หนึ่งในสิ่งที่มนุษย์เราไม่อาจจะหลีกหนีพ้นได้เลยก็คือความตาย แต่จะเป็นอย่างไรล่ะเมื่อในบางครั้งความตายก็ไม่ใช่จุดสิ้นสุด เพราะว่าในภาพยนตร์หลายๆเรื่องได้มีการเสริมสร้างจินตนาการด้วยการเอาสิ่งมีชีวิตที่ตายไปแล้ว กลับมาใช้ชีวิตได้อีกครั้ง เพียงแต่ว่าพฤติกรรมต่างๆของพวกมันจะเปลี่ยนไป ซึ่งคำนิยามของสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นก็คือซอมบี้ แม้ว่าเมื่อพูดถึงซอมบี้แล้ว หลายๆ คนก็น่าจะนึกถึงผีดิบรูปร่างมนุษย์ที่พร้อมจะมาฉีกกระชากเนื้อผู้รอดชีวิตเป็นอาหารก็ตามที แต่ในปัจจุบันนี้นิยายของซอมบี้ก็ไม่ได้มีเพียงแค่มนุษย์อีกต่อไปแล้ว เพราะว่าในปัจจุบันนี้เชื้อซอมบี้ในหนังหลายๆเรื่อง ก็ได้แพร่ระบาดเข้าไปในสัตว์ต่างๆ ได้เช่นกัน ซึ่งหลายๆ คนก็น่าจะเห็นภาพเหล่านี้จนชินตา ดังนั้นเพื่อไม่ให้ซ้ำกับใครอื่น วันนี้เราจะขอพาทุกๆคนไปพบกับเรื่องราวของบรรดาเหล่าสัตว์ซอมบี้สุดแปลกกัน ซึ่งมันจะมีสัตว์อะไรบ้างนั้น เอาเป็นว่าเราไปเริ่มกันเลยครับ Pet Sematary เป็นภาพยนตร์ที่ถูกสร้างมาจากนิยายของเจ้าพ่อหนังสยองขวัญอย่างสตีเวนคิง ซึ่งเจ้าเรื่องนี้จะเล่าถึงสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งถ้าเรานำเอาคนหรือสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วไปฝัง เพียงไม่นาน พวกมันจะกลับมามีชีวิตได้อีกครั้ง ซึ่งแน่นอนว่าหลักการนี้มันคล้ายๆกับเหล่าซอมบี้ และเจ้าสัตว์ที่เป็นตัวดำเนินเรื่องก็คือเจ้าแมวน้อย ซึ่งแม้ว่าจะถูกรีเมคทำออกมากี่ภาคต่อกี่ภาค เนื้อเรื่องก็ต้องเล่าถึงเรื่องราวของเจ้าแมวน้อยตัวนี้ตลอด แต่เราขอบอกเลยว่าเห็นมันหน้าตาน่ารักแบบนี้ แต่พฤติกรรมของมันบอกเลยว่าโคตรดุ Pirates of the Caribbean Dead Men Tell No Tales ในภาคนี้จะเป็นเรื่องราวของตัวกัปตันซาลาซาที่ได้หลบหนีจากดินแดนแห่งความตาย เพื่อออกมาตามล่ากัปตันแจ็คสเปโร่ที่ครั้งหนึ่งเคยทรยศเขา และหนึ่งในอุปกรณ์ที่กัปตันซาลาซาใช้ในการตามล่าตัวของคู่อริเขานั้นก็คือบรรดาเหล่าวิญญาณ และหนึ่งในวิญญาณที่ค่อนข้างดูเท่และเป็นที่น่าจดจำเป็นอย่างมาก นั่นก็คือการใช้ซอมบี้ฉลามตากแห้งนั่นเอง โดยวิธีใช้มันก็ง่ายแสนง่าย เพียงจับเหล่าซากของพวกมันโยนลงไปในน้ำ เพียงเท่านี้พวกมันจะคืนสภาพเดิม และพร้อมออกไล่ล่าเป้าหมายแล้ว The Boneyard จะเป็นภาพยนตร์ที่เล่าถึงเรื่องราวของการหายตัวไปอย่างลึกลับของเด็กๆ ในอาคารนิติเวชของเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง และเมื่อตำรวจมาถึง พวกเขาก็ได้พบว่าสถานที่นี้มันถูกเปลี่ยนเป็นสถานที่สำหรับทำพิธีกรรมปลุกปีศาจจากนรกขึ้นมา และทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในนั้นกลายเป็นซอมบี้ แต่สิ่งที่มันหายิ่งกว่านั้นก็คือ การที่เจ้าหมาพุดเดิ้ลในเรื่อง ก็ได้กลายเป็นซอมบี้ไปด้วย ซึ่งถ้าคุณคิดว่าเจ้าหมาพันธุ์นี้น่ารักแล้วแล้วก็ เราขอให้คุณลืมไปได้เลย เพราะว่าหลังจากที่กลายเป็นซอมบี้แล้ว หน้าตาของมันจะน่าเกลียดน่ากลัว และพร้อมจะขย้ำทุกๆ คนไม่เลือกหน้า แถมความโหดของหนังเรื่องนี้ก็จัดอยู่ในหมวดของหนังเกรด บี เลือดสาดอีกด้วย Zombeavers จะเล่าถึงเรื่องราวของสารเคมีอันตรายชนิดหนึ่ง ที่ได้หล่นลงไปในน้ำและทำให้เหล่าบรรดาตัวบีเวอร์ที่อยู่แถวนั้นกลายเป็นซอมบี้ขึ้นมา แถมในช่วงจังหวะนั้นก็มีเหล่าวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง ที่ได้มาเที่ยวพักผ่อนบริเวณนั้นพอดี ซึ่งสิ่งมีชีวิตที่กลายเป็นซอมบี้ในเรื่องนี้ก็คือเจ้าตัวบีเวอร์ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลก และขัดกับภาพลักษณ์อันแสนน่ารักที่หลายๆคนเคยเห็นผ่านสารคดีต่างๆ พอสมควร แถมที่สำคัญเลย ก็คือคนที่ถูกเจ้าบีเวอร์เหล่านี้กัดแล้ว พวกเขาจะมีเล็บและฟันเหมือนบีเวอร์อีกต่างหาก Poultrygeist Night of the Chicken Dead ภาพยนตร์ที่เล่าถึงร้านไก่ทอดแห่งหนึ่ง ที่ดันไปสร้างทับกับสุสานโบราณเข้า จนทำให้บรรดาเหล่าไก่ที่ถูกเตรียมจะทำเป็นอาหารได้กลายเป็นซอมบี้ขึ้นมา ซึ่งแน่นอนว่าการได้เห็นไก่ซอมบี้นี้ มันช่างเป็นเรื่องอะไรที่บ้าบอเอามากๆ นอกจากนั้นแล้วเจ้าไก่ที่เป็นซอมบี้บางส่วน พวกมันยังโดนทำมาบดเป็นอาหารให้คนกิน เพื่อเป็นการกระจายเชื้อซอมบี้อีกด้วย ส่วนถ้าถามว่าสนุกไหม เราก็ตอบได้เลยว่านอกจากความแปลกแล้ว ที่เหลือมันก็ไม่มีอะไรให้เราจดจำสักเท่าไหร่นะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับบรรดาเหล่าสัตว์ซอมบี้แปลกๆที่เราเอามาฝากทุกๆคนในวันนี้ ซึ่งแต่ละเรื่องก็เพี้ยนได้โล่เลยใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเรื่องราวเหล่านี้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานใน อี พี ถัดไป ส่วนใครที่อยากให้เราจัดอันดับเรื่องอะไร หรือมีความคิดกับหนังซอมบี้อย่างไร ก็มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลย ส่วนวันนี้เราต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ